ข่าวด่วนครับทุกคน แฟนคลับนะครับเดินทางมา 1,600 กิโล จากนราธิวาสครับทุกคนเพื่อที่จะมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่ น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โอ้โหนะครับทุกคนเรียกได้ว่าด้วยความฮักความแพงจริงๆครับทุกคนถ้าไม่รักนี่คือไม่มานะครับต้องบอกแบบนี้เลยครับทุกคนว่าวันนี้เนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสก็ได้มีโอกาสนะครับได้เข้าไปชมครับทุกคนที่ช่องพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเรียกได้ว่าได้มีการอัปเดตกับทุกคนให้กับพวกเราได้ดูกัน FC แฟนคลับเดินทางมาจากภาคใต้นราธิวาสครับ 1,600 กิโลโอ้โห เดินทางมาด้วยรถยนต์ครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วครับต้องขอชื่นชมจริงๆนะครับทุกคนแล้วก็ต้องบอกเลยนะครับว่าแฟนคลับที่ภาคใต้ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเยอะมากๆครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นภาคใต้ภาคเหนือนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครับทุกคนวันนี้เราเห็นแล้วว่าความทุ่มเทของแฟนคลับเนี่ยทำเพื่อน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงขนาดไหนต้องบอกเลยนะครับว่าบางคนเนี่ยอยากจะมาเห็นตัวจริงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงบางคนอยากจะมาร่วมแสดงความยินดีนะครับรวมถึงบางคนครับทุกคนที่ไม่เคยเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาก่อนเลยอยากจะมาร่วมงานอยากจะมาแสดงความยินดีกับความสำเร็จของน้องในวันขึ้นบ้านใหม่นั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าไอคอนสยามมีลิซ่าแบ็คพิงค์นะครับศรีสะเกษเพชรบ้านแพงเนี่ยก็มีน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเช่นเดียวกันใช่ไหมครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์เลยนะสำหรับวันขึ้นบ้านใหม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยครับทุกคนเพราะว่าอะไรเพราะว่าบัตรเนี่ยขายหมดภายในไม่กี่วันเท่านั้นครับทุกคนพอแม่ FC แฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศบ้างครับทุกคนที่อยู่ต่างจังหวัดบ้างที่ไม่ได้เดินทางมาครับทุกคนก็มีการซื้อนะทุกคนบัตรเนี่ยเพื่อที่จะร่วมทำบุญกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนสุดยอดมากๆเดินทางมากว่า 1,600 กิโลทุกคนคำนวณซิ 1,600 กิโลเนี่ยกี่ชั่วโมงนะครับขนาดอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเดินทางจากกรุงเทพมหานครมาที่บ้านของน้องครับทุกคนประมาณ 500 กิโลนะครับ ข้ามวันข้ามคืนต้องบอกแบบนี้เลยนะครับสุดยอดมากๆนะครับทุกคนแล้วก็ทางด้านพ่อเอกแม่หน่อยเนาะตอนนี้ก็มีการแบบว่าเตรียมความพร้อมนะครับเพื่อที่จะต้อนรับ FC แฟนคลับกันเยอะแยะมากมายครับทุกคนไม่ว่าจะเป็นการกางเต็นท์หรือว่าการจัดสถานที่ครับให้กับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับเนี่ยครับทุกคนได้ไปกางเต็นท์นอนนะครับรองรับ FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้อย่างดีที่สุดนี่คือพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจแล้วก็ครอบครัวของน้องครับอย่างที่บอกครับทุกคนว่าสร้างห้องน้ำเนี่ยเพื่อเอาไว้ต้อนรับนะครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับโดยตรงเลยถ้าทุกคนได้เห็นนะนี่คือความทุ่มเทนะครับของพ่อเอกแม่หน่อยนะครับของครอบครัวของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองโอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ แล้วก็ใกล้จะถึงแล้วเนาะทุกคนวันนี้ 29 30 31 แล้วก็วันที่ 1 อีก 3 วันเท่านั้นครับทุกคนอีก 2 วันเท่านั้นเนาะกับการที่น้องจะมีมหรสพครับทุกคนที่โรงเรียนเก่าของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ที่วัดเนาะทุกคนตอนนี้วัดก็จัดสถานที่เตรียมความพร้อมครับทุกคนที่จะจัดงานขึ้นบ้านใหม่ หรือว่างานผ้าป่าให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าถ้าคนรู้เรื่องราว story ของน้องเนี่ยจะทราบว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับทุกคนน่ารักมากเพราะว่าน้องเนี่ยเคยร้องเพลงที่วัดด้วยหลวงปู่นะครับทุกคนหลวงปู่หรือว่าพระอาจารย์บุญหนุนนะก็ได้มีการบอกกับอุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะบอกว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยเคยร้องเพลงที่วัดแห่งนี้ด้วย บางวันเนี่ยร้องเพลงเนี่ยไม่ได้ค่าตอบแทนเลยหรือว่าไม่ได้ทิปไม่ได้รางวัลเลย พระอาจารย์นี่แหละก็จะให้ทิปน้องเองในตอนนั้นครับทุกคนใครจะไปทราบว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยร้องเพลงที่วัดด้วยใช่ไหมครับทุกคนนี่คือจากปากของพระอาจารย์บุญหนุนซึ่งไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะครับแล้วก็ตั้งจุดที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยร้องเพลงไว้ด้วยในตอนนั้นนั่นเองครับทุกคนนี่คือสิ่งที่แฟนคลับรักน้องเนาะด้วยเรื่องราว story เรื่องราวต่างๆในการสู้ชีวิตต่างๆเห็นไหมครับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยเคยพูดเอาไว้ว่า FC แฟนคลับเนี่ยเขามาไกลขนาดไหนเขายังมาเลยใช่ไหมครับทำไมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจะไม่สู้เพื่อแฟนคลับใช่ไหมครับทุกคนเดินทางไปให้ความสุขแก่ประชาชนเนี่ยครับทุกคนทั่วฟ้าเมืองไทยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับน้องก็พูดอยู่คำเดียวว่าแฟนคลับเนี่ยไม่ว่าเขาจะอยู่ไกลขนาดไหนเขายังมาหาน้องเลยใช่ไหมครับทำไมน้องเนี่ยถึงจะไม่ไปเจอ FC แฟนคลับนั่นเอง นี่แหละคือสิ่งที่น้องเคยพูดเอาไว้ และวันนี้ครับทุกคนเราได้เห็นแล้วว่าแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยโอ้โหทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจ อันนี้ไม่แน่ใจนะว่าญาติเขามีญาติอยู่ศรีสะเกษหรือเปล่าเนาะก็เลยเดินทางมาจากนาราธิวาสเพื่อที่จะมาที่ขึ้นบ้านใหม่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหรือเดินทางมาหาน้องโดยตรงเลย อันนี้อิมข่าวกระแสก็คือไม่ทราบจริงๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นก็ต้องมารอติดตามกันนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนสำหรับวันนี้โอ้โหได้เห็นข่าวนี้แล้วรู้สึกว่าเรามีกำลังใจในการเดินทางมากเลย และเชื่อว่าพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับมีกำลังใจในการเดินทางอย่างแน่นอน เพราะว่าอะไรเพราะว่าหนึ่งเลยขนาดนาราธิวาสอ่ะ 1,600 กิโลอ่ะยังมา แล้วเราล่ะใช่ไหมครับทุกคนเราอยู่ใกล้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ใกล้ไม่ไกล อย่างอุ้มข่าวกระแสเองเนี่ยก็อยู่กรุงเทพเนาะตอนนี้อาศัยอยู่กรุงเทพซะส่วนใหญ่ แล้วก็เวลาที่เดินทางไปบ้านอุ๋งอิงเนี่ยก็ประมาณ 400-500 เกือบ600 โลอ่ะเราก็ยังไปใช่ไหมครับทุกคนเนี่ยเห็นไหมครับแฟนคลับ FC เขาก็ยังมาเลยนะ เพื่อที่จะมาเจอน้องอะครับนะอยู่ที่บ้านหนองคูเนาะตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับทุกคนนะแล้วก็ไปเจอกับอิมแน่นอนไม่แน่ใจว่าคุณFC แฟนคลับน่าจะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะน่าจะดูอยู่นะน่าจะมาวันขึ้นบ้านใหม่น้องอิงเพชรบ้านแพงอยู่นะใช่ไหมครับทุกคนเพราะว่าเขาเดินทางมาไกลขนาดนี้เนาะอาจจะมีแบบเครือญาติอะไรอยู่ที่ศรีสะเกษเชื่อว่าเขาก็น่าจะมาแหละนะวันที่ วันที่ 1 กับวันที่ 31 เนาะเป็นวันขึ้นบ้านใหม่เป็นโอกาสพิเศษของอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนั่นเองครับทุกคนเนาะก็ขอส่งกำลังใจไปให้น้องนะครับแล้วก็ในส่วนของอิมเองไปเจอกันกับน้องแน่นอนนะครับในวันที่ 31 นะครับเดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาลูกสาวกันครับทุกคนอย่างที่บอกว่าน้อง เป็นคนที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับเราเนาะแล้วก็ทำให้เราแบบว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องไปเดินทางไปให้กำลังใจอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอย่างแน่นอนนั่นเองครับทุกคนนะ สำหรับคลิปนี้ฝากพ่อๆแม่ๆกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนวันนี้คนน่าจะเดินทางกันเยอะเลยนะครับจากกรุงเทพนะครับทุกคนสู่ต่างจังหวัดเนาะวันนี้เราก็เห็นหลายคนเนี่ยกำลังเดินทางแล้วก็โอ้โห คนแน่นมากๆนะครับ นะครับอ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็โอ้โหขอให้พ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนที่กำลังเดินทางอยู่ในขณะนี้นะครับเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับแล้วก็อิ่มข่าวกระแสเองก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับสำหรับพ่อแม่ FC แฟนคลับทุกคนด้วยกันแล้วกันเนาะขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะครับในวันขึ้นปีใหม่ปี 2568 เดี๋ยวเราจะข้ามไปด้วยกันครับทุกคนเร็วมาก1ปีคือแบบโอ้โหเร็วมากจริงๆนะทุกคนคือแบบเหมือนกับเราแบบเพิ่งผ่านปี 67 มาเองอ่ะนี่ปี 68 แล้วก็ 69 70 แล้วอ่ะ มันเร็วมากมันเกิดขึ้นเร็วมากครับทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมนะครับสำหรับแฟนคลับของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะที่เดินทางมาจากนาราธิวาสเลยนะครับวันนี้สุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนอ่ะโอ้โห 1,600 กิโลอ่ะ ไม่รักกันจริงนี่คือไม่มานะครับเนี่ย ปังมากนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับอิมด้วยนะคะไปแล้วนะครับทุกคนวันนี้ก็อุ้มอิมก็เดินทางหยุดยังอยู่ที่อุดรเนาะ นะครับยังอยู่ที่อุดรแล้วก็เดี๋ยวจะเดินทางไปขอนแก่นแล้วก็ไปเดินทางไปที่บ้านน้องในวันที่ 31 นะครับ